สวัสดีครับ ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่สถานีหลอน Story และในเรื่องเล่านี้มีชื่อว่า วิญญาณเฮี้ยนโรงแรมเก่า ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เมื่อเข้าช่วงหน้าหนาวทีไร ผมจะนึกถึงเรื่องน่ากลัวที่ผมกับเพื่อนสนิทของผมได้ไปเจอมาทุกครั้ง มันเป็นความทรงจำที่ผมลืมไม่ลงเลยจริงๆ ตัวผมเป็นคนชอบเที่ยว พอถึงวันหยุดทีไร ก็ต้องหาโอกาสออกเดินทางไปเที่ยวในที่ต่างๆ แล้วหน้าหนาวในปีนั้นอากาศเย็นมาก ผมเลยอยากชวนเพื่อนไปเที่ยวสัมผัสบรรยากาศเย็นๆ แต่ด้วยวันหยุดของผมมีไม่มากนัก จะให้ขึ้นเหนือขึ้นดอยก็ดูจะเป็นเรื่องยาก เพราะต้องรีบเร่งกว่าจะไปถึงกว่าจะได้เที่ยว ผมกับเพื่อนสนิทของผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวแถบภาคอีสานละกัน ซึ่งที่ที่จะไปก็ไม่ได้ไกลจากที่พวกผมอยู่มากนัก พอผมและเพื่อนว่างปุ๊บ ก็จัดทริปไปเที่ยวกันที่เรียกว่า คิดปุ๊บไปปั๊บ ไม่ได้วางแผนจองที่พักกันล่วงหน้าเอาไว้เลย พอเราสองคนไปถึงก็แน่นอนว่าที่พักที่เราอยากจะไปพักนั้นเต็มหมดแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่พวกเราได้ที่พักเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งดูจากสภาพแล้วน่าจะเก่าแก่พอสมควร ถ้าถามผมว่า กลัวเรื่องผีไหม เวลาที่ต้องไปพักค้างแรมตามสถานที่ต่างๆ ส่วนตัวผมแล้ว ผมไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลย มันเลยทำให้ผมไม่ได้กลัว เพราะผมมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องนี้ ยังไงซะก็ไม่เจออะไรแบบนั้นแน่ๆ ที่ทำให้ผมมั่นใจขนาดนี้ เป็นเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปเที่ยวกันร่วมสิบคน เขาเจอผีกันทั้งคันรถ มีแค่ผมคนเดียวที่ไม่เจอกับเขา ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่บริษัทจัดไปดูงานทางภาคเหนือ เป็นการจัดไปดูงานประจำปีของแผนก หลังจากดูงานเสร็จก็จะเป็นการไปท่องเที่ยว ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆ พวกเราเดินทางโดยรถตู้ข้ามจังหวัด จากเชียงใหม่ไปเชียงราย คนขับรถก็เป็นคนที่มากับเรา แต่ชำนาญเส้นทาง เพราะเคยไปมาหลายครั้งแล้ว ตอนนั้นทุกคนบนรถกำลังหลับ อยู่ๆพี่คนหนึ่งก็กรีดร้องขึ้นมา ดังลั่นรถ ทำเอาคนอื่นตกอกตกใจไปด้วย เพราะคิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุ แต่เมื่อถามไปถามมาก็ได้ความว่า เห็นเด็กวิ่งตัดหน้ารถ แล้วเด็กคนนั้นก็หันหน้ามาทำท่าแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ พวกคนที่กลัวผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็พากันฮือฮา ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาและแม่ย่านางรถ คนขับรถก็ปลอบใจผู้โดยสารว่าไม่ต้องกลัวหรอก บนรถมีของดีครับ ทุกคนก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย พักหนึ่งก็เริ่มฮือฮากันอีก เมื่อคนบนรถชี้ให้ดูอะไรบางอย่างข้างทาง แล้วทุกคนก็มีท่าทางตื่นเต้น และอย่างที่ผมบอก คือผมเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นว่ามี ทุกคนเห็นคนนั่งอยู่บนป้ายบอกทาง ซึ่งเห็นเหมือนกันว่า คนที่นั่งอยู่นั้นไม่มีหัว แต่ผมไม่เห็นว่าจะมีใครสักคนนั่งอยู่บนป้ายบอกทางเลย ขนาดว่ารถขับผ่านไปแล้ว ผมที่นั่งอยู่เบาะด้านหลัง ยังหันกลับไปส่องดูที่กระจกด้านหลัง ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ เพราะงั้นผมเลยมั่นใจว่า ผมเดินทางไปได้ทุกที่ ไม่ต้องกลัวผีสางนางไม้จะมาหลอกหลอน กลับมากันเรื่องทริปปุ๊บปั๊บ ด้วยเพราะว่าเป็นหน้าหนาว บรรยากาศมันจะมืดค่อนข้างไว กว่าผมกับเพื่อนจะหาที่พักได้ มันก็มืดแล้ว อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า พวกเราได้ที่พักเป็นโรงแรมเก่า ที่ดูสภาพภายนอกก็รู้ว่ามันเก่ามาก ผมก็เลยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยกับที่พัก พอเข้าไปข้างใน ผมก็ตินั่นตินี่ไปหมด ทั้งเรื่องกลิ่นอับ เรื่องไฟที่ไม่สว่างมาก และก็อีกหลายๆอย่าง ตอนนั้นอยากเปลี่ยนใจไปจอดรถนอนในปั๊มน้ำมันด้วยซ้ำ เพราะรู้สึกไม่ค่อยจะดีอย่างบอกไม่ถูก ถ้าไม่ติดว่ากลัวอันตราย ผมคงชวนเพื่อนไปจอดรถนอนในปั๊มแล้วล่ะ พอเปิดประตูห้องเข้าไป เพื่อนก็พูดขึ้นมาว่า โรงแรมเก่าขนาดนี้จะมีผีหรือเปล่าวะ ผมก็ดูไปรอบๆห้อง เหมือนจะไม่มีอะไร เพราะนอกจากสภาพที่ค่อนข้างเก่าและโทรมแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ดูผิดสังเกต ผมขออธิบายก่อนว่า ลักษณะของห้องเป็นห้องพักขนาดไม่ใหญ่นัก เตียงนอนเป็นเตียงเดี่ยวหกฟุต หลังจากที่ผมกับเพื่อนจัดการเก็บของเข้าที่เสร็จแล้ว เพื่อนก็เข้าไปอาบน้ำก่อน ส่วนผมนั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วยดูทีวีไปด้วย เพื่อรออาบน้ำ ผ่านไปไม่ถึงห้านาที เพื่อนก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องน้ำ ผมเองก็ตกใจ เพื่อนบอกว่าเหมือนเห็นคนอยู่หลังม่าน ตรงอ่างอาบน้ำ ผมกับเพื่อนก็ค่อยๆเดินเข้าไปส่องดู ก็ไม่เห็นว่าจะมีใคร เพื่อนผมก็กลับเข้าไปอาบน้ำต่อ แต่ครั้งนี้เพื่อนขอไม่ปิดประตูห้องน้ำ โดยปกติแล้ว เพื่อนเป็นคนอาบน้ำนานมาก ซึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง แต่วันนั้นเพื่อนหายเข้าไปในห้องน้ำไม่ถึงห้านาทีก็ออกมา พอเพื่อนผมอาบน้ำเสร็จก็เป็นคิวของผม ที่จะต้องไปอาบน้ำต่อ ผมก็ยืนแปรงฟันอยู่ที่เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ซึ่งตรงหน้าเป็นกระจกบานใหญ่ ความยาวเท่าผนังห้อง ส่วนด้านหลังเป็นอ่างอาบน้ำที่มีม่านกั้นอยู่ แต่ม่านนั้นถูกปิดทิ้งไว้ ผมมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่ามีใครอยู่ด้านหลัง มันเป็นความรู้สึกระแวงอย่างบอกไม่ถูก จนผมต้องมองผ่านกระจกเงา เพื่อจ้องไปที่ด้านหลังอยู่ตลอดเวลา ผมแปรงฟันเสร็จก็ล้างหน้าต่อ ขณะที่ผมกำลังหลับตาล้างหน้า ผมได้กลิ่นเหม็นรุนแรงมาก เป็นกลิ่นเหม็นเน่า เหมือนถุงขยะ ผมต้องลืมตาขึ้นมามองหาที่มาของกลิ่นนั้นทันที จังหวะที่ลืมตาขึ้น ผมมองกระจกที่อยู่ตรงหน้า ผมก็พบว่ามีคนยืนอยู่ข้างๆ เป็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดขาว ผมตกใจสะดุ้งสุดตัว แล้วรีบหันไปมองข้างๆ แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ผมยืนตั้งสติที่ประตูอยู่สักพัก ตอนนั้นผมกลัวเพื่อนจะตกใจ ก็เลยไม่โวยวายอะไร แล้วผมก็รีบทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำให้เสร็จ พอเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำ เพื่อนก็ถามว่าเป็นไง มีอะไรแปลกๆไหม ซึ่งผมจำเป็นต้องตอบไปว่าไม่มี เพราะถ้าตอบไปว่ามี เพื่อนผมคงให้ไปหาที่พักที่อื่น ผมรู้ดีว่าถ้าเป็นอย่างนั้น คงไม่พ้นได้นอนในรถแน่ๆ ผมกับเพื่อนนั่งเล่นโทรศัพท์บนที่นอน เพื่อดูสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพื่อที่พวกเราจะได้วางแผนการเที่ยวในวันพรุ่งนี้ ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ผมก็เริ่มง่วงแล้ว ก็เลยล้มตัวลงนอนก่อน ผมนอนหันหลังให้เพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ผมบอกกับเพื่อนว่าให้ปิดไฟได้แล้ว จะได้นอนพักผ่อน เพียงไม่ถึงนาที ก็มีเสียงกดสวิตช์ไฟ ผมเข้าใจว่าเพื่อนคงลุกไปปิดไฟแล้ว แต่ในจังหวะนั้น เพื่อนก็ขยับตัวมานอนชิดกับผม แล้วเพื่อนก็พูดขึ้นมา เฮ้ย ใครปิดไฟวะ จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะคิกคัก ดังมาจากทางห้องน้ำ ผมลุกขึ้นนั่ง ใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกกลัว เพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เพื่อนก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วขยับตัวมานั่งชิดผม จนแทบจะนั่งตักผมเลยก็ว่าได้ แสงไฟส่องสว่างจากด้านนอก ส่องเข้ามาถึงภายในห้อง ทำให้ภายในห้องไม่ได้มืดสนิท เสียงหัวเราะปริศนานั้นดังมาจากบริเวณหน้าห้องน้ำ ผมเลยจ้องไปที่ห้องน้ำแบบละสายตาไม่ได้ จู่ๆก็มีเสียงน้ำฝักบัวไหล ดังออกมาจากห้องน้ำ เราสองคนได้แต่นั่งกอดกันจนตัวสั่น เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไง สักพักหนึ่ง เสียงน้ำก็หยุดไหล ตามมาด้วยเสียงแกรกเป็นเสียงเปิดประตูลูกบิดห้องน้ำ ผมเอาแต่จ้องไปที่หน้าห้องน้ำแบบไม่ละสายตาแต่เพื่อนก้มหน้าฟุบลงกับหลังของผมผมรู้สึกว่าเพื่อนตัวเย็นไปหมด ตอนนั้นผมเห็นว่าเพื่อนกลัวมาก ผมเลยต้องใจแข็งทำใจดีสู้เสือ พยายามบอกตัวเองไม่ให้กลัว ผมหันไปมองหาโทรศัพท์ที่ข้างโต๊ะหัวเตียง แล้วเพื่อนก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา ทำให้ผมสะดุ้ง หันไปมองที่เดิมทันที ผมเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ แวบหนึ่ง ร่างนั้นก็หายไป ผมรีบจับมือเพื่อนแล้ววิ่งออกจากห้องทันที วินาทีนั้น ของมีค่าอะไรก็ไม่ได้หยิบออกมา คิดแค่ว่าต้องเอาตัวเองให้รอดจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดและที่แปลกมากๆทางเดินหน้าห้องนั้นมืด มีแค่แสงสว่างจากหลอดไฟที่หน้าลิฟต์ที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้แถมไฟก็ยังกระพริบอีกต่างหาก อารมณ์ประมาณหนังผีเลยก็ว่าได้ นั่นมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนั้นผมยอมรับว่าไม่กล้าใช้ลิฟต์ เพราะกลัวว่าตัวเองกับเพื่อนจะไปติดอยู่ในลิฟต์แล้วมีแขกไม่ได้รับเชิญโดยสารมาในลิฟต์ด้วยก็เลยตัดสินใจวิ่งลงทางบันไดหนีไฟลงมาจนถึงชั้นล่าง เมื่อลงมาถึงชั้นล่างผมเห็นว่าที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์มีพนักงานอยู่สามคน ผมกับเพื่อนก็รีบบึ่งไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ทันที ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบๆจะห้าทุ่ม มันก็ค่อนข้างดึกมากแล้วเลยไม่มีแขกคนอื่นอยู่บริเวณนั้น คำพูดแรกที่ผมพูดคือ น้องน้อง พี่ถูกผีหลอก น้องพนักงานทั้งสามคนทำท่าทางตกใจ และถามเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่พักห้องไหนคะ คือมันแปลกแทนที่น้องเขาจะบอกพวกเราว่า มันไม่มีอะไร แต่ดันมาถามเราว่า พวกเราพักห้องไหน แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆพอผมบอกเลขห้องไป พนักงานทั้งสามคน มีท่าทางตกใจอย่างกับเห็นผี แล้วน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ใครเปิดห้องนั้นให้ลูกค้าพนักงานผู้ชายเลยยอมรับว่าเขาเป็นคนเปิดห้องนี้ให้ผมเอง เพราะตอนที่ผมโทรมา น้องแจ้งผมแล้วว่าห้องเต็ม แต่ผมก็เซาซีให้น้องเช็คให้ตั้งห้ารอบ ว่ามีห้องว่างหรือยัง มีใครยกเลิกการจองหรือเปล่า จนในที่สุด น้องก็บอกว่ามีห้องว่างห้องหนึ่ง ผมมารู้ความจริงทีหลังว่า ชั้นนั้นทั้งชั้นไม่ได้เปิดให้บริการมาสองสัปดาห์แล้วเพราะเจ้าของโรงแรมจะปรับปรุงทั้งชั้น ด้วยท่าทีที่มีพิรุธของพนักงานโรงแรมทั้งสามคน ทำให้ผมกับเพื่อนพยายามเค้นเอาความจริงจากพนักงานให้ได้ แต่ไม่ว่าจะพยายามถามยังไง พนักงานก็ไม่ยอมบอก สุดท้ายพวกเราก็ขู่ว่าจะรีวิวว่าพนักงานดูแลไม่ดี ห้องพักไม่สะอาด จนเราสองคนต้องลงมานอนที่ล็อบบี้ พนักงานก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่า ชั้นที่ผมไปพักนั้น เคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นถึงสองครั้ง แต่คนละห้อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ตอนนั้นน้องพนักงานทั้งสามคนยังไม่ได้มาทำงานที่นี่ด้วยซ้ำ แต่ชั้นนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนมาก ทั้งแขกที่มาพักและพนักงาน ต่างก็ได้เจอเรื่องน่ากลัว ชวนขนหัวลุกกันอย่างทั่วหน้า เรื่องที่กลายเป็นตำนานถูกเล่าขานต่อกันมาให้หมู่พนักงานฟัง คือเรื่องที่ป้าแม่บ้านโดนผีหลอก จนขอลาออกในทันที เรื่องก็มีอยู่ว่า หลังเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมหญิงสาวในห้องนั้น ห้องก็ถูกปิด จนคดีเสร็จสิ้น จับผู้ต้องหาได้ ห้องนี้ถึงได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง แต่ในระหว่างที่ห้องปิดให้บริการ พนักงานที่ฟรอนต์มักจะได้รับโทรศัพท์ร้องเรียนจากแขกห้องข้างๆอยู่บ่อยครั้ง โดยแขกร้องเรียนมาว่า แขกที่พักในห้องเกิดเหตุนั้น กรีดร้องเสียงดังรบกวน พนักงานที่ฟรอนต์ก็ได้แต่ขอโทษแขกที่มาพัก และทำทีว่าจะโทรไปเตือนให้ ทั้งที่พนักงานต่างก็รู้ดีแก่ใจว่า ห้องนั้นไม่มีแขกพักอยู่ ห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องแรก ตรงข้ามกับลิฟต์พอดี ตอนนั้นพอมีปัญหาบ่อยๆ เจ้าของโรงแรมก็สั่งปิดห้องที่อยู่ติดกัน พอห้องที่เกิดเหตุกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ห้องที่อยู่ติดกันก็เปิดด้วย เพียงวันแรกที่เปิดให้บริการ แขกที่เข้ามาพักก็วิ่งลงมาข้างล่างแตกตื่นเหมือนผมกับเพื่อนนี่แหละ มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่แขกเช็คเอาท์ แม่บ้านก็เข้าไปทำความสะอาดตามปกติ สมัยก่อนทีวีเป็นแบบตั้งโต๊ะ ตอนที่แม่บ้านกำลังจะเดินไปเปิดทีวี เพื่อเป็นเพื่อนตอนทำความสะอาดห้อง อยู่ๆ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น นั่งอยู่บนโต๊ะทีวี เธอเป็นผู้หญิงชุดขาว ผมยาวปิดหน้า นั่งห้อยขาอยู่ แม่บ้านถึงกับตกใจร้องกรี๊ด ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนโต๊ะหน้าทีวี อยู่ๆ ก็พุ่งเข้ามาใส่แม่บ้าน จนเป็นลมหมดสติไป พนักงานยกกระเป๋าคนหนึ่ง เดินผ่านมาเจอเข้า จึงได้ช่วยนำส่งโรงพยาบาล วันต่อมาแม่บ้านคนนั้นก็ลาออกทันที คืนนั้นผมกับเพื่อนได้นอนอยู่ที่ห้องพักของพนักงานด้านหลังเคาน์เตอร์ พอเช้าพนักงานก็พาเราสองคนขึ้นไปเก็บของ และพวกเราก็ออกจากที่นั่นเดินทางกลับกันเลย ไม่ได้ไปเที่ยวกันต่อตามแผนที่วางไว้เมื่อคืน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผมและเพื่อนที่ไปเจอมาที่โรงแรมเก่าแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับ และท่านใดที่ชอบการเล่าของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ